ดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปัน <coughs> ธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเทวดานั้นสรรเสริญทานของคนรวยหรือคนจนมากกว่ากัน เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า เท่าที่ท่านเห็นและท่านรู้จักเทวดานั้น ส่วนใหญ่แล้วเทวดาจะสรรเสริญทานและบุญของคนจน เพราะคนจน <coughs> นั้นมีความยากลำบาก มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยสุขสบายเท่าไหร่ เวลาเขาจะให้ทานที เขาก็ต้องมีความกล้าหาญเป็นอย่างมาก กล้าหาญที่จะให้ทานทั้งๆที่กลัวว่าเงินตัวเองจะหมด กลัวว่าเงินเลี้ยงชีพจะไม่พอ แต่ใจเวลาที่ให้ทานแล้ว เกิดความศรัทธาอย่างยิ่งยวด และมีความมั่นอกมั่นใจ มีความศรัทธาในการทำความดี มีความศรัทธาในการให้ทาน มีความยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัย ว่าทำดีจะต้องได้ดีเป็นอย่างแน่แท้ ไม่ว่ามันจะส่งผลเมื่อไหร่ เขาก็ยังคงให้ทานต่อไป ใจคนแบบนี้นี่แหละ สะเทือนกับใจเทวดายิ่งนัก บางทีแล้วถ้ายิ่งเป็นคนมีศีลและมีคุณธรรมสูงๆ ก็ยิ่งสะเทือนไปถึง อาสนะพระอินทร์เลยทีเดียว เวลาเขาตกทุกข์ยากลำบากพระอินทร์จะส่งเทวดามาช่วยคนจนเหล่านี้เป็นอย่างมาก ส่วนคนรวยนั้นไม่ใช่ว่าทำทานแล้วไม่ดี แต่ความยากลำบากในชีวิตเขามีน้อย โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ไม่ค่อยเดือดร้อนแร้นแค้นเท่าไหร่ เวลาการให้ทานนั้นไม่ได้ต้องอาศัยการสละอะไรมาก ไม่ต้อง อาศัยความยากลำบากใจอะไรเท่าไหร่เลย ไม่ต้องเผชิญกับความกลัวใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นทานนั้นก็จึง ก็จึงมีอานิสงส์ที่บางเบาลงไป แต่ไม่ใช่ไม่มีอานิสงส์เลย เทวดาก็อนุโมทนาบุญเช่นเดียวกัน แต่จะไปแต่จะไปสรรเสริญบุคคลที่ให้ทานด้วยความยากลำบากมากกว่า นี่จึงเป็นสิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตอบคำถามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ